เหมือนว่ามีบางอย่างที่ขาดหาย เหมือนว่ามีบางสิ่งที่ฉันยังไม่เข้าใจ เหมือนว่าเธอกำลังจะเปลี่ยนไป เหมือนว่าฉันกำลังต้องเสียเธอไป ลำพังตัวฉันคงทำไม่ได้ จะฉุดรั้งหัวใจเธอไว้ ให้ไปแค่ไหนคงไม่มีความหมายหากหัวใจ เธอเปลี่ยนไปแต่เจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเขาคือคนใหม่เจ็บที่วันนี้ ขอบคุณครับ เพราะว่ารักเธอเกินกว่าสิ่งไหน เพราะว่าใจของฉันมีไว้ให้เธอคนเดียวและแม้ว่าใจเธอเองไม่แลเลี้ยว วันนี้ฉันเป็นเพียงส่วนเกินที่เธอไม่ต้องการ ลำพังตัวฉันคงทำไม่ได้ จะฉุดรั้งหัวใจเธอไว้ ให้ไปแค่ไหนคงไม่มีความหมายหากหัวใจ เธอเปลี่ยนไปแต่เจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเขาคือคนใหม่เจ็บที่วันนี้เธอรักเขาหมดหัวใจ แม้วันเวลาจะพาสองเราให้มาเจอกันแต่เวลาก็พาเธอไปจากฉัน เวลาทำร้ายทุกสิ่งทำร้ายทุกอย่าง พร้อมกัน เจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่ต้องรู้ว่าเขาคือคนใหม่ เจ็บที่วันนี้เธอรักเขา เจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่ต้องรู้ว่าเขาคือคนใหม่เจ็บที่วันนี้เธอรักเขาหมดหัวใจ
อะไร
พวกพี่ไม่ต้องมารักษาผมหรอก
อก
ขนาดหัวใจของผมอะพวกพี่ยังไม่รักษาเลย ขอเสียงปรบมือให้กับ The Mousses ด้วยครับ
ครับ
มาครับพี่เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนดีกว่านะครับ จบไปแล้วครับ 3 เพลงแบบจัดเต็มนะครับในช่วงอยู่ดีๆก็อยากเล่นนะครับ
รู้สึกเตี้ยมาก
มา
ค่ะโหเมื่อกี้คือเอิร์ธกับพี่โตนี่โยกจนหัวหลุดอยู่ข้างๆนะคะ
วันนี้ สุดยอดมากครับ แต่วันนี้ขอบอกไว้เลยนะครับ ว่าผมเนี่ยแอบผิดหวังเล็กๆน้อยๆเพราะปกติเนี่ยนะครับ The Mousses เนี่ยกางเกงต้องฟิตกว่านี้นะครับพี่ครับ
จริงเหรอนี่ก็ฟินแล้วนะ
อันนี้เริ่มมีเงินแล้วก็จะซื้อใหญ่ขึ้นครับ
อันนี้ โอเคครับมาเมื่อกี้
เมื่อกี้ เป็นเพลงอะไรกันบ้างคะสามเพลงที่
ครับผม
ก็เพลงแรกชื่อว่าเพลงจูบสุดท้ายนะครับ
ผ่านไป
ครับ
แล้วก็เพลงต่อมาชื่อเพลงรักครับ
ครับ
เป็นเพลงอกหักสามเพลงเลยทีเดียวนะคะ
อกหักแน่นอนครับผมอกหักแน่นอน
ครับผม
ใครอกหักอยู่นี่ปวดร้าวไปถึง
ครับ ใช่ครับ
ไส้ในเลยทีเดียวนะคะสามเพลง
ครับผม ไส้ในเลยทีเดียว มาเรามาพูดถึงซิงเกิลล่าสุดกันดีกว่าครับ เพลงที่เพิ่งจะได้ฟังกันไปสดๆร้อนๆเมื่อกี้เจ็บที่ต้องรู้เป็นไงบ้างครับพี่กระแสตอบรับครับ
ครับ ก็
เหนื่อยเหนื่อย
<laughs> ดีชอบไหมครับ ชอบครับชอบ
ชอบเพลงหรือชอบนักร้องหรือชอบทั้งวงครับ ชอบทุกอย่างค่อยชื่นใจหน่อย เป็นยังไงบ้าง
ดีครับก็เป็นเพลงที่ถือว่าดีที่สุดตั้งแต่ทำเพลงมาเลยครับเพลงนี้
ครับผม
ครับ
และต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นกระแสที่นักร้องหลายๆคนเนี่ยจะฮิตมาก
ครับ
ต่อจากนี้ไปจะมีการคุกเข่าร้องเพลง แล้วก็จะมีการนอนกับพื้นแล้วก็ร้องเพลงด้วย
อ๋อเดี๋ยวถ่ายเทปเดี๋ยวผมขอนอนแล้วกันนะ
โอเคครับ มา
ค่ะฝากให้ทุกคนฝากช่องทางการติดตามเนาะ
อ๋อนี่จะจบรายการแล้วเหรอครับเนี่ย
น่าจบรายการแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
จบแล้วเหรอ
เขาแบบ
อ๋อเหรอฮะ
ยา
อ๋อยังไม่ได้คุยอะไรเลยอ่ะ
กลับมาอีก
เอาให้เพื่อนๆพูดหน่อยดีกว่าเพื่อนๆพูดหน่อย
ถามถึงซิงเกิลเมื่อกี้ดีกว่า เป็นอะไรอ่ะเป็นแบบว่าความจริงของใครหรือเปล่าที่เสียใจขนาดนั้น
ให้พี่จ้าเลยครับพี่จ้าเป็นคนเขียนเพลงนี้ครับ
ครับเป็นเรื่องชีวิตครับจากชีวิตจริง
ครับผม
ใช่ครับ
น้ำตาคลอเลยใส่แว่นไว้ด้วย
นะครับอ๋อไม่ใช่ถ้าถอดมาเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เล่นทุกงานเลยเว้ย เล่นทุกรายการเลย
ขอรายการนี้
อ๋อ
ก็เป็นเรื่องจริงครับที่เกิดขึ้นจริงกับชีวิตจริงครับผมแล้วก็
แต่งทั้งเนื้อร้องทั้งนองเลย
ครับผมใช่ครับ ก็เจ็บมาเองก็ต้องแต่งด้วยตัวเองครับ
อ๋อ
สาวคนไหนครับพี่จ้าครับที่ทำร้ายหัวใจของพี่
ใครนะครับผม ตอนนี้น่าอยู่อุดรแล้วมั้งครับล้อเล่นครับไม่รู้ครับ ก็หายไปไม่รู้เขาอยู่ไหนแล้วครับผม
ครับผมมา
ใช่
อ่ะสุดท้ายครับเนื่องจากว่าเวลาเรามีจำกัดนะครับ อยากจะให้พี่ๆเนี่ยฝากผลงานหน่อยดีกว่าครับ ดาวน์โหลดยังไง Facebook ต่างๆ ช่องทางในการติดต่อครับผม
ครับ
ส่งมาส่งมานี่เขา
ก็เข้าไปติดตามพวกเราได้ที่ facebook.com/themousses นะครับผมหรือทาง
ครับผม
IG Instagram ก็ the_mousses ครับผม หรือดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 1230023 แล้วโทรออกครับ
ครับ
พี่บาสหน่อยไหมพี่บาสพี่บาส
มีไมค์ครับ
เอาพี่ไมค์พี่ไมค์
มีไมค์ครับ
ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเรานะครับ The Mousses นะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ เจ็บที่ต้องรู้ครับ
ครับพี่ลินครับพี่ลินฮะ
ก็ฝาก MV แล้วกันนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็เข้าไปดูใน YouTube ใครที่ดูแล้วก็เข้าไปปั๊มวิวเพิ่มแล้วกันครับผม
ครับผม
เป็นเพลงที่เอ้ยชอบมากเลยเมื่อกี้รู้สึกแบบว่าเฮ้ยเจ็บปวดจริงๆ
เคยฟังไหมครับ
เคยฟังร้องได้อยู่เมื่อกี้ร้องตามอยู่ใช่ใช่
โหลดยังครับ
เดี๋ยวกลับไปโหลดเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ สุดท้ายฝากไว้เลยครับผม ถ้ารักกดไลค์ครับ แต่ถ้าใช่กด love ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับ The Mousses มาครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันไปครับ ขอบคุณเสื้อผ้าก่อนดีกว่าครับ จาก Fox ครับผม แล้วก็อุปกรณ์ดนตรีนะครับ จาก Music Store ครับผม
ครับผมและตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงจากศิลปินตัวเล็กๆนะคะ แต่มากความสามารถนะคะ น้องพลอยชมพูนั่นเองกับเพลงชักดิ้นชักงอนะคะ
ใช่ครับผม โอเค วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ